เทคโนโลยีเป็นส่วนหนึ่งที่เปิดโลกแห่งการเรียนรู้ให้กับเด็กๆ และส่งต่อไปสู่ชุมชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งมีจุดเล็กๆ จากสื่อเทคโนโลยี และอุปกรณ์จากการเปิดโอกาสทางการศึกษาที่ทางทรูมอบให้แก่โรงเรียนวัดดอนทราย
ตอนนี้นักเรียนทำถึงขั้นตอนไหนแล้วนะครับ
หนูกำลังต่อบล็อกให้ไม้สีเขียวเคลื่อนที่ค่ะ
เก่งมากจ้ะ ดอกที่ไม่สมบูรณ์เพศ หมายถึงดอกที่ไม่มีเกสรเพศ และเกสรเพศ
หลังจากโรงเรียนวัดดอนทราย ได้รับการสนับสนุนสื่อการเรียนการสอน จากมูลนิธิสานอนาคตการศึกษา Connect อี ดี ทำให้คุณครูได้ปรับเปลี่ยนวิธีการเรียนการสอน จากรูปแบบเก่าๆ มาเป็นรูปแบบใหม่ โดยได้นำสื่อและเทคโนโลยีที่ทันสมัย มาจัดกิจกรรมการเรียนการสอนมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ เด็กชายชัยชนะลูก
ครับ
เมื่อกี้แก้วมังกรหนักสองกิโล ต่อไปสตรอเบอรี่
แปดกิโลกรัมเท่ากับแปดสิบขีด บวกอีกสองเข้าไปก็เท่ากับแปดสิบสองขีดครับครู
ตอนที่มีโน้ตบุ๊กกับตอนที่ไม่มีโน้ตบุ๊กแตกต่างกันอย่างไรในการใช้เรียนคะ
รู้สึกว่าเอาโลกทั้งใบมาอยู่ในห้องเรียน แล้วก็ได้เรียนรู้ทุกอย่างที่เรายังไม่เคยรู้มาก่อนครับ
ตั้งแต่ผมมีโน้ตบุ๊กทำให้ผมมีความสุขและได้เปิดโลกมากขึ้นครับ
ก็ดูเขามีความสุขขึ้น แล้วก็เรียนรู้ได้เร็วขึ้น แล้วก็มีเรื่องเล่า กลับไปก็ไปเล่าให้ผู้ปกครองฟังว่าได้เรียนอะไรบ้าง ครูได้สอนอะไรบ้าง ได้พบเห็นสิ่งใหม่ ๆ ได้ทดลองด้วยตัวเอง มีมีก็ถามเขาอยู่อะค่ะว่า แล้วทดลองด้วยตัวเองแล้วทำได้หรืออะไรเขาก็บอกว่าครูจะเป็น ผู้แนะนำให้
จะเห็นได้ว่าการจัดการเรียนรู้ของครูเรา ทุกท่านนะครับของโรงเรียนวัดดอนทรายเรา มีรูปแบบที่น่าสนใจ มีวิธีการที่กระตุ้นส่งเสริมให้นักเรียน ได้เรียนรู้ได้อย่างดี ด้วยการใช้สื่อเครื่องมือต่างๆ ที่เราได้รับการสนับสนุนมา ใช้ในการ เรียนการสอนกันนะครับ ทำให้คุณภาพการศึกษาของนักเรียนเราเนี่ยดียิ่งขึ้น ที่เป็นอย่างนี้ได้ก็ต้องขอบคุณทาง กลุ่มบริษัททรู และมูลนิธิสานอนาคตการศึกษา Connect อี ดี นะครับที่ให้เครื่องมือต่างๆกับโรงเรียนเรา และก็จะพยายามนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างมากที่สุดครับ
เทคโนโลยีเป็นการจุดประกายทางการเรียนรู้ และเป็นส่วนสำคัญมากในการเปิดโลกแห่งการเรียนรู้ให้กับนักเรียนทุกคนอย่างเท่าเทียม และนั่นก็เป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิตได้อย่างยั่งยืนค่ะ เพราะเหตุนี้ส่งผลทำให้โรงเรียนวัดดอนทรายมีจำนวนนักเรียนเพิ่มมากขึ้นจากเมื่อก่อนมาก และผลการเรียนในการสอบโอเน็ตดีขึ้นในทุกปีค่ะ